ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันโดนบูลลี่ ไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แต่ยังไงฉันก็ต้องไป ไม่งั้นเดี๋ยวตามงานไม่ทัน เฮ้ย ฉันไม่อยากไปเพราะอะไรล่ะเหรอ มีแต่คนบูลลี่ฉันว่า ดำ ไม่สวย จน จริงๆฉันไม่ได้จนหรอกนะ ฉันแค่ประหยัด เปลืองน้ำมัน โรงเรียนก็อยู่ใกล้แค่นี้ เอาจักรยานไปดีกว่า เฮ้ย บางทีฉันก็รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะ แต่ฉันก็ทนมันมาหลายปี ฉัน ไม่เคยมีเพื่อน ฉัน ไม่เคยคบใคร และอีกอย่าง ถ้าฉันอยากมีเพื่อนมาก แต่ฉันก็ไม่มีวันนั้น เพราะเพื่อนของฉันไม่รับฉันเข้ากลุ่มเลย เป็นเพราะอะไรอะหรอ เป็นเพราะว่าฉันไม่สวยไง ฉันพอไปคุยกับใคร เขาก็ไม่กล้าคุยกับฉัน ฉันนี่เหนื่อยเหลือเกิน โอ้ยเขาเรียนกันแล้ว โอ้ยมาไม่ทันอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยยายดำมาแล้วแก <laughs> อุ้ยยายดำมาแล้วไม่ต้องมานั่งใกล้ฉันเลย อ้าวแต่ที่นั่งฉันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะ <laughs> เฮ้ย ฉันมาโรงเรียนก็โดนว่า ทุกวัน เฮ้ย เหนื่อยจังเลย แต่โชคก็ยังเข้าข้างฉัน เพราะฉันมีพรสวรรค์ ฉันเรียนเก่งมาก เรียนเก่งจนได้ไปแข่งขันระดับประเทศเลยนะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย อ่ะใครสามารถตอบคำถามนี้ได้บ้างนะ อ่ะหนูค่ะ เออ มาแล้ว แต่ครูก็ไม่เคยว่าฉันเหมือนเพื่อนๆ สวัสดี ตัวดำมากเลยอะ เฮ้ย แต่ฉันก็โดนครูชมบ่อยๆ ไม่เหมือนคนที่เคยบูลลี่ฉัน เข้าแต่หลับเล่นมือถือ บางทีก็ตั้งใจฟัง แต่ไม่ทะลุหัวสมอง ฉันอยากงีบสักพัก พอตอนเที่ยงก็ไม่มีใครรอฉันไปกินข้าวเลยแม้แต่คนเดียว ฉันนี่เหนื่อยมาก ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรผิด ถึงคนได้เกลียดฉันเยอะขนาดนี้ ครูบางคนเขายังว่าและด่าฉันอีก นั่นไง เพื่อนๆกลับมาแล้ว กินข้าวอร่อยจังเลยเนาะ ทำไมพวกเธอไม่รอฉันน่ะ ฉันจะรอคนอย่างเธอทำไม เฮ้ย นี่แหละค่ะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว หนีกลับก่อนดีกว่า จะไปยังไงโดยไม่ให้ครูใหญ่รู้เนี่ย โอเค ถ้างั้นออกหลังโรงเรียนดีกว่า ชึบ ไม่เอากระเป๋าไปแล้ว เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า ต่อจากนี้ฉันก็เริ่มดูแลตัวเอง เฮ้ย หนีออกจากโรงเรียนสุดโหดร้ายมาได้สักที ฉันจะไปดูแลตัวเอง ขัดผิวให้ขาวๆ และจะบำรุงหน้า ทาครีมไม่ให้ขึ้นสิว ถึงสักที ฉันไม่เคยมีใคร support แม่ฉันก็ยังว่าฉันเลย ฉันจะเริ่มขัดตัว ขัดผิว วันแรกก็ยังไม่เห็นผลหรอกนะ แต่ฉันก็ต้องตั้งใจทำไปมันไปทุกวัน 1 เดือนผ่านไป วันจันทร์ 1 เดือนผ่านไป ฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันขัดผิวทุกวัน จนผิวฉันขาวสว่างจ้า และฉันก็ไปย้อมสีผม หัดแต่งหน้า และหัดกรีดอายไลเนอร์ หากิ๊บติดผมมาติดผม แล้วก็กินของเสริมบำรุง ทาผิวทาหน้าอยู่บ่อยครั้ง มาร์กหน้านอนเร็ว กินผักที่มีประโยชน์ และวันนี้ฉันจะ หัดทำงานพาร์ทไทม์ถามว่าเอาเงินมาบำรุงตัวเองมาจากไหนหรอ ก็ทำงานพาร์ทไทม์ไงล่ะ และฉันก็ไม่เปลืองอะไรอีกแล้ว เพราะว่าฉันเริ่มมีเงิน support ตัวเอง ส่งตัวเองเรียนให้จบ แค่นี้ชีวิตฉันก็มีความสุขแล้ว ฉัน เริ่มมี ความหวังแล้วนะสิ ฉันตั้งใจ ว่าวันนี้เพื่อนๆจะไม่ล้อฉันอีกแน่นอน วันนี้เป็นล้อไอ้ดำต่อดีกว่า ไอ้ดำที่ไหน เด็กใหม่หรอ ไม่ใช่เว้ย ไอ้ดำที่ไหนกันเล่า ฉันนี่แหละไอ้ดำที่เธอเคยบอก เฮ้ยทำไมครูไม่เห็นบอกเลยว่ามีเด็กใหม่ เด็กมุงเด็กใหม่อะไรเล่า ฉันเด็กเก่าอยู่โรงเรียนนี้มา6 ปีแล้ว เพื่อนคนนั้นนี่ตัวดี เพื่อนคนนี้เลย ไม่มีใครเชื่อละสิ สวัสดีทุกคน เฮ้ย นี่มัน ยายวาวาจริงเหรอวะ นี่จริงเด็กใหม่ <coughs> สวัสดีจ้ะ ฉันนี่แหละไอ้ดำที่เธอเคยบอกเจ้ย ฉันนี่แหละ ไอ้คนที่เธอบอกว่า สิวเต็มหน้า ส่วนเธอยายตัวดีเลย ที่บอกว่าฉันจน เฮ้ย เธอนั่งข้างฉันได้นะ ไม่ต้อง ฉันก็ไม่คุยกับพวกนั้นอีกเลย จนกระทั่งฉันเรียนจบ จนกระทั่งฉันเรียนจบ ฉันจะออกไปซื้อของกินเล่น และเพื่อนคนที่เคยด่าฉัน ว่าฉัน เข้ามาขอทานอยู่ที่หน้าบ้านของฉัน อ้าว นี่บ้านเธอเหรอ ใครอ่ะ ฉันเอง แพรเอง จำไม่ได้เหรอ ที่ฉันเคยดูถูกเธอตอนสมัยเรียนน่ะ ฉันสงสารเขา ฉันเลยกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง ต่อจากนี้ ฉันจะไม่ว่าเธออีกแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรหรอกแพร ฉันไม่ถือสาเธออยู่แล้วนะ ฉันให้เธอมาอยู่บ้านฉันเอาไหม เดี๋ยวฉันจะส่งเงินเธอให้ ทำไมเธอถึงมานั่งแบบนี้ แดดก็แรงแรง พอดีบ้านฉันน่ะ รวยมาก่อน เปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์รุ่งเรือง แต่ตอนนี้มันไม่มีอีกแล้ว มันล้มละลาย โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกแพร เดี๋ยวฉันจะให้เธออยู่บ้านฉันก่อนละกันนะ ขอบคุณมากเลยนะ เธอไม่โกรธฉันเหรอ ตอนที่ฉันเคยดูถูกเธออะ ฉันก็โกรธแหละ แต่เรื่องมันผ่านมาแล้วไง อุ๊ย เธอใจดีมากเลยอะ ฉันคือเพื่อนเธอเสมอ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ